วิทยากรและผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับ กับผมรู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ที่ได้มาเป็นเกียรติโครงการส่งเสริมและพัฒนาการ มาตรฐานเพื่อเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับหลักสูตรการยกระดับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สู่มาตรฐานอุตสาหกรรม S นะครับโครงการนี้นับว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วม อบรมเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ในอนาคตที่ตลาดการตลาดเปลี่ยนแปลงไปและขออวยพรให้การอบรมครั้งนี้นะเกิดประโยชน์และความและบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการครับผม ครับ
สีแดงแล้วก็มีวงกลมล้อมรอบเนี่ย ก็เป็นมาตรฐานที่ผู้ผลิตเนี่ยต้องต้องมาขอการรับรองก่อน ที่จะเป็นการผลิตแล้วก็ขายจำหน่ายนะครับ อย่าง ยกตัวอย่างเช่น เนี่ยตามรูปเลยครับ ก็จะมีหมวกกันน็อกผงซักฟอกเครื่องซักผ้าปลั๊กไฟปลั๊กพ่วง ของเล่นเด็กเนี่ยสีเทียนนี่ก็คือเป็นตัวบังคับนะครับว่าเป็นของเล่นของเด็ก ปัจจุบันเนี่ยมีมาตรฐานบังคับประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า สามารถเข้าเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของสมอนะครับ เดี๋ยวผมจะ โชว์ให้ดูภายหลังนะครับ ต่อไปจะเป็นมาตรฐาน เครื่องหมายมาตรฐานการตรวจสอบและรับรองแห่งชาติ ชื่อย่อคือมตช
ภารกิจที่สามของเราที่เราให้บริการกันอยู่ก็คือเครื่องหมายการค้า และสิทธิบัตร แล้วก็ลิขสิทธิ์ นะครับ บริการที่สี่ก็คือการขอเป็นผู้ มีบัตรส่งออกเป็นผู้ประกอบการส่งออกนำเข้าต้องการ up level ตัวเองขึ้นมาเป็นนิติบุคคล ก็จะมีสองแบบก็คือห้างหุ้นส่วนกับ บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัดกับบริษัท อันนี้ก็จะได้ใบทะเบียนพาณิชย์ขึ้นมาด้วยเหมือนกัน เวลาจะรับรองตัวตนก็มาขอหนังสือรับรองได้ที่สำนักงานพาณิชย์หรือบริการ e-service ผ่านใน หน้าเว็บกรม พัฒนาธุรกิจการ ค้าได้ นอกจากคุณได้มอกแล้วถ้าคุณได้โลโก้ด้วย คุณจะมีติดเป็นเสือติดปีกแล้วฮะ เป็นเสือติดปีกแล้ว นะครับ และยิ่งถ้าคุณมีสินค้า ที่ เป็น signature ของร้านคุณหรือว่าเป็นของโรงแรมคุณอย่างเงี้ย คุณเหมือนติดอาวุธเลย หมายความว่า ทุกคนถ้ามาร้านคุณมาพักโรงแรมคุณ จะต้องสิ่งนี้ นะครับ แล้วมอกก็จะเข้ามาช่วยสมทับคุณว่าเฮ้ยมันมีมาตรฐาน มันไม่ใช่กะโหลกกะลาที่ไหน นะครับพอคุณคิดสูตรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับได้คุณสามารถไปจดลิขสิทธิ์กับสำนักงานพาณิชย์ได้อีก